นะครับประเทศอิหร่านตอนเช้านะครับเจ็ดโมงกว่าครับ ตอนนี้ เรือเราจอดอยู่ที่เมืองบันดาบัสครับ เกือบหนึ่งปีแล้วที่ไม่ได้ตั๋วไปลากครับตอนนี้วิ่งมาจากโซมาเลีย นี่จอดอยู่เป็นแถวเลยครับมีแต่ คนงานไทยครับสามสี่ห้าลำนี้นะ บรรยากาศตอนเช้าครับประมาณหกโมงกว่า นี่จอดเทียบกันอยู่ครับเรือสลูสาม แล้วก็สลูสี่ สลูหนึ่งสยามหนึ่งสยามสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ เมืองบันดาอาบัส เดี๋ยวซูมซูมซูม ดูใกล้ๆหน่อยครับซูม ไอ้ที่เห็นไกลๆนู้นก็โรงพยาบาลครับสร้างใหม่ยังไม่เสร็จครับนั่นแหละคือโรงพยาบาล โรงพยาบาลบันดาอาบัส เดี๋ยวถ้าเรือออกไปลากเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ